สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงเนี่ยมื้อนี้ มากินข้าวเที่ยงอยู่เต่างอย มาแต่หาหมอโรงพยาบาลสกลนครพี่น้อง หมอนัดในมื้อนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 พี่น้อง เอาผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ให้ร่ำให้รวยให้โชคดีมีชัยตลอดปีใหม่ตลอดไปเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวก่อนที่ย่างเที่ยวจะเข้า พี่น้องมากินข้าวนำกัน ไปกินมาจากบ้านพี่น้อง มีต้มไข่ มีตำหมักถั่ว นี่ยังนี่
ปิ้งหมู
แกงไหมนี่นะ แกงหน่อไม้ บรรยากาศแดดจ้าเลยพี่น้อง แดดคัก คนก็สิหลายอยู่กับพ่จักละ ปักคันห่มก็บ่ได้เอามา มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเลย ข้าวเช้าเด้นี่เที่ยงกว่าละ นั่นมังมา
ดูมันแนมเนาะ หมา น้ำเดี๋ยว จะไปให้มันมันหยาบ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง แดดร้อนกินข้าวแล้วก็ที่ย่างรอจะข้าวก็จะพากันเมื่อดอก บรรยากาศรถ คนกำลังเมื่อท้องหลายแล้วเพราะว่ามันเที่ยงมันบ่ายแล้ว นักท่องเที่ยว
ยัง ใช้ก็กินเขาที่เดียวใช้หมาโอ้
มันจะให้เจ้าเด้ แล้วพี่น้องขออนุญาตกินข้าวกันเด้อ กินข้าวยิ้มแล้วพี่น้อง เมียนแล้ว ย่างเด่นจะข้าวก่อนย่างตากแดดจะข้าวก่อนมันสิเมื่อย่อยอาหาร เก็บของก่อน เก็บของก่อน
เอาอย่าพาเอาสากเข้าไป เบิดระบบ
ไปย่าง ไปทางไหน ไปย่างย่าง กดก่อน แล้วไปห้องน้ำก่อนพี่น้อง <coughs> ย่างแปรบ่ ไปห้องน้ำก่อน <coughs> โอ้ย แดด ดีแต่มันลม <coughs> แต่บ่ลมนี่แฮงสิฮ้อนแล้ว นี่มันแดด <coughs> ยังเต่าบ่ ไป บ่มี มีแต่น้ำ มุดหรือบ่ ไปพี่น้อง เข้าห้องน้ำ ใช่ห้องน้ำยิงอยู่ทางพี่ โอ้ย บ่ได้เอามา พอดีห้องน้ำผู้พิการนะ มีห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มีห้องน้ำไว้บริการเด้อ <coughs> ห้องน้ำคนพิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ ไม่หยังล่ะ มันฮ้าง โอ้ย
ฮ้างบ่
ห้วย มันก็
ฮ้างแล้วเนาะ
มีแต่ขี้เต็ม
บ่
ไป
ไปเข้าใส่สอง
<coughs> เอานี่ก็ได้นี่ นี่ยกขึ้นรถนี่ ไป เออ โอ้ย แดดคักแดดเนี่ย เบี้ยหยัง เบี้ยซ่าพุ่น โอ้ เบี้ยละ 20 บาท หมากฮุ่งชุมแพ ฮุ่งเตี้ย ผักหวานป่า 160 โอ้ หลายแนวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวย่างเลาะก่อน <coughs> เบียร์ซ่าก็มีฮะ เบียร์กัญชาก็มี สามด้าม 120 สองด้าม 80 ของใช้ของสอย ของฝากของต้อน หลาย <coughs> มีเสียงนกเสียงหนู หาบ่อนนั่งจักคราวก่อนนะ กูปวดขา
เอ๊ะ แล้วมันนี่ก็นั่งได้
เออ เดี๋ยว ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นเพ้อเวอร์อยู่พุ่น พญาใหญ่
เฮ็ดบุญกับผู้เพิ่นบ่ได้ยากดอกพี่น้องเนาะ ตามกำลังศรัทธาเฮา
พญาเต่างอย
10 บาท 5 บาทก็ได้ บ่ได้นั่นดอก มาขอผู้คนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
ได้แล้วบ่
จากภยันตรายทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับเด้อ วัตถุมงคล ตามราคาที่เขียนไว้นะ 99 บาท 199 หลายขึ้นไปตามลำดับเนาะ จะเตรียมทำบุญก็ตามกำลังศรัทธา เฮ็ดบุญกัน 10 บาท 5 บาทครับ แล้วแต่จิตใจเฮาที่อยากจะร่วมทำบุญ เต่างอยเลยเด้อ อยากจะมาร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันนะครับ มาฝากชื่อให้เป็นบุญ ฝากนามสกุลให้เป็นทาน
นี่ไปนี่ ออกไปนี่ นี่
พญาเต่างอย
ออกมาทางนี้
เขียนชื่อที่อยู่ไว้
เอ้า
เป็น
ตามใจเพิ่นก่อน
เป็นบัญชี
เอา คือบ่ไปนี่ ทางนี้มาออกได้อยู่เด้อนี่
การทำบุญตามกำลังศรัทธาเฮาพี่น้องเอ้ย
อ๋อ ใช่ วิดีโอ
อย่างน้อยๆ มื้อนี้เรามาฝากชื่อฝากเสียงไว้กับพญาเต่างอยนะครับ วัตถุมงคลพี่น้อง วัตถุมงคล
โอ้ย ตำ ตำ ตำ
วัตถุมงคลก็ใครจะต้องการที่อยากจะบูชา เอาเมือกราบ เอาเมือไหว้ เมือสักการะบูชาก็ขอเรียนเชิญเด้อพี่น้องเด้อ มีตั้งราคาตั้งแต่ 99 บาทนะครับ
ออกไปนี่
ความสุขมีประโยชน์ ปลาเบอร์ขึ้นมาหลายท่านเลย น้ำกำลังลดลง
น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมาก
อ้อมมาน้ำตกบ่ อ้อมมาน้ำตกบ่
เออ เฮาก็ออกไปทางถนนนี่
เออ ออกไปก็ไปหารถเฮาไป เห็นบ่เต่า พญาบ่
ถ่ายเอาแล้วนะ
ถ่ายแล้ว
พาชมบรรยากาศพี่น้องเอ้ย มันมาใกล้แล้วก็เลยพากันมาเที่ยว น้ำตก
ทางไหนบัดนี้ ไปนี่ได้อยู่บ่
เอ้า มึงว่าจั่งใด๋
นี่ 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 นี่ซองนี่
โอ้ ยาก
บ่ยาก คมไป คมอันนี้ไป
ดึงลากเอาข้างหลังก็ได้
บ่ยาก เลื่องขึ้น เออ มันยากแต่ล้อหน้าละ ล้อหลังบ่ยากเด้ เหยียบอันนี้ เหยียบอันนี้ เหยียบให้มันเงื้อง เออ ไป ยู้ไป ไป
เดี๋ยวกูไปเหยียบล้อ มันก็บ่เงื้องนะ ข้อยบ่เฮ็ดให้เจ้าตกก็แล้วกัน ว่าแต่เจ้าจะโดดลง
เหล็กเด้อ
โอ้ นี่จักหน่อยก็ฮอดอีกนิดนึง คนบ่หลาย
เบิดเท่านี้ เบิดละ ก็ได้อยู่ติ ไปโลด ขึ้นสะพานน่ะก็ได้นี่ มาพี่ มานี่ล่ะ ให้อาหารปลา
น้ำมันอยู่เด้
เฮ้ย มันเป็นบันไดอะ
บันไดมันก็ต้องมาซุก มันงงอยู่แบบนี่ น่าสิปล่อยขึ้นฮอดกันเก่ามัน โอ้ย สิสกปรกขนาดนี้ มีแต่เศษ
อันบ่เหลือแต่ว่าเป็นที่แหล่งท่องเที่ยว เบิ่งบ่พัฒนา ห้องน้ำ
มีแต่ถุงพลาสติก
ที่จริงมันต้องน้ำสะอาดเลยนะ
ดอกไม้ก็ยังว่าบ่น่าเกลียด มันธรรมชาติดี ที่ฝนมันลม
ต้องจัดเต็ม
ให้นางแพนไปเสี่ยงเซียมซีซะก่อน บ่คักปานใดดอกพี่น้องเอ้ย มันแดด มันต้องมาแดดร่ม แดดร่มลมตกตอนแลงๆ แต่ก็แต่เช้า
แม่นเสี่ยงเซียมซี เซียมซี
ว่าแน่นอนติน่ะ
ปาด บ่าย
ลูกชายโทรมาหา
บ่ายเท่าไหร่ละ คือยังพันนอนอยู่
บ่ายจั่งใด๋ มันตี 6 ทุ่มกว่าบ่
บ่ จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
เที่ยงกว่า
มันคือได้ไปฮับ คือว่าสิบ่เมืออุบล มันคือได้ไปฮับเขา
โทรมาเลยผมบอก หยุด 9 มื้อ ผมได้วันที่ 6
บ่
เอาแต่ว่ามึงเฮ็ดโอ
เฮ็ดมื้อเดียว
มันเฮ็ดโอมื้อเดียว เมื่อวานนี่
เออ เนี่ย
มาฮอดรถแล้วพี่น้อง
85 แต่ว่า 58 บ่ได้
ย่างเลาะเล่นนี่ก็สิเมือตัวบัดนี้มัน
85 กับอัน
คิดนำงัวนำควาย มีผู้เบิ่ง
ก็จะเอา 3553 นั่นมันเลขอัน
ย่างไปซื้ออันมะเขือเทศก่อน
ไปก่อน ซื้อมะเขือเทศบ่ ซื้อมะเขือเทศ
มา 20 บาท
ฮะ ฮะ
รถไฟที่ไปเฮ็ดมาใหม่นั่น
เอาเงินมา
เติมมาเต็มถังนะ รถยังบ่ฮอดเครื่องอยู่ตอนนี้ ประหยัดกว่าเก่าหลายกว่า
บ่ เออ เฮ็ดมันก็นั่นแหละ
เอาถุงละ
หน่วยละ คนขายอยู่ไสล่ะ
หน่วยขาวๆ หลายๆ นี่ จังนั้น จังนั้นสิ
เอาเลย
คนขายอยู่ไสล่ะ
นี่บ่
เออ
ถุงละ
จังนั้น
ถุงละ 20 บาท
20 บาท
เนาะ เอาไปให้เพิ่นด้วยหุ่นนั่ง
แม่นร้านเดียวกันนะ
บ้านเดียวกันตัวนี้
เอ้า กูลืม กูบ่ผิดว่านะ
เนาะ
กินหยัง
เปิดตรงไหน
อ๋อ เป็นว่างใส่เขาเอง
กูลืม กูว่าสิเปิด กูว่าสิเปิด
เอาเปิดไปก่อนนะ
แม่ไปกด
ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้องเด้อ ขึ้นรถแล้วก็กลับแล้ว
กล้องอันกลับหลัง
เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อ ขอขอบคุณ สวัสดีครับ
ว่าสิเปิดกลับหลังให้เขาเบิ่งรถ